สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาทำการกินอาหารแซ่บๆกันนะครับนี่เลยนะฮะส้มตำไทยครับผมและนี่ก็คือผักบุ้งนะครับเดี๋ยวเรามากินพร้อมๆกัน นะครับผมมีผักเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมจะกินให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่เลยนะครับ ตำไทยครับผม มาเลยครับ ผักบุ้งครับ เผ็ด อืม นี่นะครับ ยอดมะกรูดอ่อนๆ เก็บในบ้านนะครับขึ้นเต็มเลย มาครับ อืม ตำไทยค่อนข้างเผ็ดหน่อยนะครับ อืม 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 เนี่ยใช้มือเลย สองอันเลยนะครับ แนะนำให้ลองเก็บกินดูนะครับยอดอ่อนอร่อย อืม กินต้านโรคโควิด กินต้านไวรัสโควิด มาครับ มาแม่พี่น้อง อืม ลืมไม่ได้ไงเนี่ย เกี๊ยว อืม ข้าวเหนียวครับ อืม เกี๊ยวกับส้มตำอะไรที่อร่อยมาก อืม พริก <coughs> มาครับมาต่อที่ผักบุ้งกันดีกว่านะครับ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ จิ้มน้ำน้ำหน่อย อืม อันนี้ชะอมนะครับ ชะอม จริงๆเราสามารถโรยไปในส้มตำก็ได้นะครับ อืม อืม เกี๊ยวส้มตำ อืม อร่อย อืม ใบมะกรูดอ่อน อืมรสชาติดีมาก เพื่อนๆลองหาเด็ดมากินได้นะครับกินกับส้มตำ อ่อนๆอย่างเงี้ยอร่อยมากเขาบอก แล้วก็มีประโยชน์ด้วย เป็นสมุนไพรชั้นดีนะครับ จิ้มหน่อย อืม ไม่ไหวอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ต่อเลยข้าวเหนียว อยู่ไม่ได้เลยครับ ชะอมต่อเลยแล้วกัน ผมเป็นคนชอบกินชะอมมากเลยนะมันแบบ นัวๆดีแบบว่ามันอร่อย เอาไปใส่ไข่ก็อร่อยนะครับ เด็ดมาต้องระวังนะครับมันมีหนามอ่อนๆอยู่ นะฮะ อืม ทำมาโตเลย แซ่บว่ะ อืม อืม ส้มตำข้าวเหนียว เกี๊ยวซื้อมานะครับแต่ว่าผักเนี่ย เขาให้มาแค่ผักบุ้งนะครับผมเก็บแค่ กระถิน แล้วก็ชะอม ใบมะกรูดนะครับแค่นั้นเอง อันนี้คือเก็บจากบ้านนะครับกระถินใบมะกรูดชะอม ใบมะกรูดอร่อยอะ ชะอมก็อร่อยแต่ต้องระวังหนาม โดนหนามทิ่มแล้ว แซ่บกว่า อันนี้กระถินนะครับ ตำไทยสูตรของผมนะครับ ต้องเผ็ดๆแล้วก็ ไม่ต้องหวานมากกำลังดี นะครับ อืม ชะอมครับ ผักบุ้งงามๆนะคือ ยอดมันอ่อนเต็มเลย ท่านผู้ชมเห็นรากไหมมีรากอ่อนๆด้วย ผักบุ้งแก้ว เอาไป แช่น้ำนะครับแป๊บเดียวรากก็ขึ้นแล้วแล้วก็เอาไปปักลงโคน หยุดไม่ได้ แซ่บมาก มาต่อด้วยมะกรูด <coughs> อ่อนๆอย่างนี้นะครับ ชอบมากเลยแบบนี้ เป็นอะไรที่แบบอร่อยแล้วก็ แซ่บมาก ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนเคยกินนะครับเคยทาน ผมว่ามันอร่อยดีนะครับกินส้มตำ จ้วงไปเลยนะครับอย่างนี้เลยนะตักกินมา มะกรูด มันจะหอมๆนะครับ ตกเจียวจิ้ม อืม อืม ต้องติดพริกด้วยครับ ได้แบบแซ่บหน่อย อ่อนๆมีรากด้วย โอเคนะครับเพื่อนๆ <coughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ส้มตำนะครับตำไทยแล้วก็ผักสด นะครับ ใครอยากกินก็หา ทำกินนะครับ แล้วก็ซื้อ ก็ได้นะครับ ตามร้านค้า แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ก็ปกป้องตัวเองโดยการสวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ